คลิปนี้ผมได้นำเอาแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดนะครับ ในเรื่องของกรณีที่มีประชาชนเนี่ยไปปลูกสร้างอาคารร้านค้าชุมชน หรือหอกระจายข่าว หรือศาลาอเนกประสงค์ของหมู่บ้านเนี่ยบนที่ดินสาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันนะครับทำให้การก่อสร้างนี้นะครับ ไปปิดกั้นด้านหน้าที่ดินของเอกชน และก็กีดขวางทางเข้าออกตามปกติของเขาด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยหน่วยงานของรัฐ ไม่ดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับเขานะครับ ถือว่าเป็นการละเลยต่อหน้าที่หรือไม่ เรามาดูแนวคำพิพากษาศาลปกครองที่อ 798/2558 กันนะครับ ในรายละเอียดเนี่ยนะครับคุณผู้ชม การนำเอาที่ดินสาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันเนี่ย ตามมาตรา 1304 วงเล็บ 2 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ไปใช้ในการก่อสร้างอาคาร ร้านค้าชุมชน หอกระจายข่าว หรือศาลาประชาคม ถึงแม้จะมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เป็นสาธารณประโยชน์ที่ใช้ร่วมกันเนี่ยนะครับ แต่ก็ไม่มีผลให้อบต.นั้นหลุดพ้นจากหน้าที่ในการดูแลรักษาทรัพย์สินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน และก็คุ้มครองป้องกันที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินแต่อย่างใดนะครับ ก็คือยังอยู่ในอำนาจหน้าที่ในการดูแลของอบต.ดังนั้นการที่อบต.เนี่ยมิได้ดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้บุกรุกที่ดิน และมิได้ดำเนินการเพื่อให้มีการขอใช้ประโยชน์ในที่ดินดังกล่าวให้ถูกต้องตามกฎหมาย จึงเป็นการละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัตินะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย การที่ประชาชนไปปลูกสร้างอาคารร้านค้าชุมชน หอกระจายข่าว และศาลาอเนกประสงค์บนที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันทำให้ปิดกั้นด้านหน้าที่ดินของเอกชน ขัดขวางการเข้าออกตามปกตินะครับ และหน่วยงานของรัฐไม่ดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนตรงนี้ หน่วยงานของรัฐในคลิปนี้เนี่ยเขาหมายถึงอบต.เนี่ยนะครับ ถือว่าอบต.นั้นเป็นการกระทำละเลยต่อหน้าที่นะครับ